วันนี้ท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงอรรถเสียงธรรมนำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เขาอกเข้าใจ การที่นำอรรถนำธรรมไปเป็นแบบเป็นฉบับเพื่อการก้าวเดินในหน้าที่การงานความประพฤติทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นที่เรียบร้อยดีงามสงบร่มเย็น งานทางพุทธศาสนานี้เป็นงานที่สะอาดมากทีเดียว งานโลกเป็นงานสกปรกงานของธรรมเป็นงานสะอาด ให้ได้นำงานของธรรมนี้ไปแทรกงานทางโลกเพื่อจะล้างสิ่งมัวหมองทั้งหลายออกจากใจบ้าง จะได้ เป็นชิ้นเป็นอันเป็นการเป็นงานเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ผู้บำเพ็ญต่อไป งานพุทธศาสนานี่เป็นงานที่ละเอียดละออมากที่สุด พระพุทธเจ้าก็จะได้ตรัสรู้มาเป็นศาสดาสอนโลกก็ทรงบำเพ็ญพระองค์มาเป็นเวลานานแสนนาน ตะเกียกตะกาย มาตลอด จนกระทั่งได้เป็นพระพุทธเจ้านำธรรมมาสอนโลกเวลาตรัสรู้ธรรมแล้วก็ เห็นว่าธรรมนี่เป็นธรรมชาติที่เลิศเลอ เหนือกำลังของสัตว์โลกที่จะรับธรรมนี้ไว้ได้ พระองค์ทรงท้อพระทัยไม่อยากแนะนำสั่งสอนสัตว์โลก ดังที่กล่าวตะกี้นี้ว่าพรหมาจโลกานั้นก็คือท้าวมหาพรหม มาทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าให้ทรงแสดงธรรมแก่โลกเพราะสัตว์โลกยังมีมลทินเบาบางอยู่ก็มีจำนวนไม่น้อย อย่าปล่อยปละละเลยทิ้งไปเสียยิ่งจะล่มจมลงไปโดยลำดับหาประมาณไม่ได้ จึงขอให้พระองค์ทรงโปรดเมตตาสัตว์โลกทั้งหลายจึงได้กล่าวคำอาราธนาตะกี้นี้ว่าพรหมาจโลกาธิปติสามปติ นี่แหละคือท้าวมหาพรหมมาอาราธนาพระพุทธเจ้า ให้ โปรดเมตตาสั่งสอนสัตว์ต่อไป เพราะฉะนั้นธรรมอันนี้จึงได้ปรากฏขึ้นเวลาก่อนเทศ ได้ขึ้นเป็นพรหมาจโลกาเป็นคำอาราธนาของท้าวมหาพรหม เป็นพื้นฐานมาจนกระทั่งบัดนี้ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบเอาไว้ เพราะธรรมนี้เป็นธรรมที่ลึกซึ้งมากทีเดียว ยากคนที่จะเพื่อปฏิบัติได้ การปฏิบัติธรรมมันไม่เหมือนโลกนะ คือโลกนี้มันเป็นทางต่ำมันไหลลงได้ง่ายไหลง่าย ทางธรรมนี่เหมือน เรา ดันน้ำขึ้นที่สูงสูง ดันขึ้นยากดันขึ้นยาก ดันขึ้นแล้วก็ไหลลงดันขึ้นแล้วก็ไหลลง แต่ทางต่ำนะมันไหลลงได้ง่ายทางความชั่วสัตว์ทั้งหลายทำได้ง่าย แต่ทางความดีทำได้ยากเพราะฉะนั้น ทางความชั่วสัตว์โลกทั้งหลายจึงไม่มีประมาณที่ตกนรกหมกไหม้อยู่ในนรกอเวจีถ้าแสดงไว้พอประมาณว่านรกมีถึงยี่สิบห้าขุมนั่นนะ ฟังสิ บรรจุสัตว์ทั้งหลายที่มีกรรมชั่วต่างๆกัน ในนรกนั้นมีถึงยี่สิบห้าหลุมนั้น มีแต่พวกไปเสวยกองทุกข์ความทรมานตามอำนาจแห่งกรรมของตนด้วยกันทางนั้นแหละ ส่วนทางดีนั้นก็มีไว้สวรรค์พรหมโลกตลอดนิพพาน แต่คนที่ขึ้นไปทางสูงนี้มีน้อยผู้ที่จะไปสวรรค์ก็มีน้อยไปโซนโลกมีน้อยยิ่งไปนิพพานโดยแล้ว มีน้อยมากที่สุดเลยทีเดียวนี่ก็เพราะไปทางดีไปยาก เพราะมันทำยากในการที่จะเตียกตะกายไปทางความดีงาม ส่วนทางต่ำนั้นอยู่เฉยๆมันก็ไหลลงได้เหมือนน้ำนี่แหละ ไหลลงทางต่ำไหลลงได้ง่ายนิดเดียว ส่วนไหลขึ้นทางสูงต้องได้ผลักได้ดันขึ้นไปมันมันถึงขึ้นได้ นี่เราทั้งหลายเพื่อต้องการความ ดีงามแก่ตนของตนก็ให้พยายามฝึกฝนอบรมดัดแปลงตนเองให้เป็นคนดีให้ฝืนบ้างนั่นแหละ เกิดมาเราเราเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็มีศาสนาประจำตน เราอย่าเป็นมนุษย์แบบสัตว์ล้วนๆแล้วไม่มีหางอย่างนั้นใช้ไม่ได้นะต้องเป็นมนุษย์ที่มีศีลมีธรรมมีพุทธศาสนาประจำด้วยแล้วก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นขอให้นำธรรมนี้ไปปฏิบัติก่อนที่จะหลับจะนอนให้ สอนลูกสอนเต้าของตน ไหว้พระเสียก่อนจะได้ขนาดไหนก็ตาม อิติปิโสสวากขาโตสุวติปันโน เสร็จแล้วก็ ให้พากันนั่งภาวนาทำความสงบใจ ทำความสงบใจคืออะไรใจมันดีดมันดิ้นตั้งแต่ตื่นนอน จนกระทั่งหลับเวลาระงับดับเครื่อง ความปรุงแต่งของใจต้องระงับด้วยการหลับนอน ถ้ามันคิดมากๆก็นอนไม่หลับนี่แหละ เปิดเครื่องแล้วหลับไม่ลงก็คือใจมันมีความคิดปรุงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจึงต้องเอาธรรมเข้าเป็นเครื่องกล่อมใจให้มีความสงบร่มเย็นนะ เรา ไหว้พระทุกคนนะ เราได้ไม่ใช่หรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จะเอาไปไหว้พระในเวลาหลับนอนทุกครอบครัวเรือน ให้พาลูกพาเต้าของเราไหว้พระ แล้วก็หลับนอน ด้วยคำว่าพุทโธติดใจ เวลาจะหลับนอนให้พุทโธพุทโธติดหัวใจจนกระทั่งหลับ หลับไปด้วยความสงบร่มเย็นเป็นหลับเป็นมงคลอันนี้ไม่ใช่หลับแบบสัตว์ทั้งหลายนอนหลับมนุษย์นอนหลับให้มีศาสนาติดตัวไปในขณะที่หลับเช่นพุทโธธัมโมหรือสังโฆก็ได้ ให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ บุญบาปมีมาดั้งเดิมใครอย่าไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มี คนใดที่ไปลบล้างว่าบาปไม่มีบุญไม่มีคนนั้นเป็นคนที่หยาบหนามากที่สุดเลยตายแล้วก็จมลงในนรกนั่นแหละที่ว่าบาปว่าบุญไม่มีนรกไม่มีแล้วจะไปจมลงที่ว่าไม่มีนั่นแหละแต่เวลาจมลงไปแล้วมันสายเกินไปแก้ไม่ตก ให้พากันแก้เสียตั้งแต่บัดนี้โดยความเชื่อถือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาองค์เอกสอนไว้แล้วว่าบาปมีบุญมี นรกมีสวรรค์มี อันใดที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ดีให้ละเช่นบาปมีอย่าพากันทำบาปหาบตั้งแต่ ความชั่วช้าละโมกมาเต็มหัวใจตายแล้วจมลงในนรกก็เป็นเรื่องของเราเองละเพราะรับกรรมของตนเพราะความดื้อด้านหาญทำ ไม่เชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าใครเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ละบาปบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลท่านห้ามไม่ให้ทำบาปก็อย่าไปทำ ท่านสั่งสอนให้ทำบุญทำกุศลก็ให้พากันทำบุญทำกุศลใส่ตนจะเป็นบุญเป็นกุศลเพราะใจดวงนี้ไม่ตายไม่เคยตายนะใจดวงนี้นะถึงจะไปตกนรกหมกไหม้ตั้งกับตั้งกัน ก็ตามทุกข์ขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกข์ตามอำนาจแห่งกรรมหนักเบาของตน แต่ไม่ยอมชิบหายคือใจดวงนี้ แล้วโลกนี้เป็นโลกอนิจจังไม่เปลี่ยนช้าก็เปลี่ยนเร็วแล้วก็เมื่อเคลื่อนย้ายออกมาจากนรกแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์มนานี้แล้วก็ให้สร้างความดีเปลี่ยนความดีเข้าไปสู่ใจแล้วใจก็จะเป็นใจดีดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยไม่สูญละใจดวงนี้เปลี่ยนจากชั่วมาเป็นความดีเปลี่ยนจากความสุขมาเป็น เปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความสุขความเจริญภายในใจของเรา ดังนั้นเวลาตายแล้วก็ไปสวรรค์ชั้นพรหม ตลอดถึงนิพพานได้โดยไม่สงสัยเพราะการสร้างบุญสร้างกุศลใส่หัวใจตนเองซึ่งเป็นของไม่ตาย ให้พากันจดจำเอาไว้นะ อืม โลกนี้เราเกิดมานานไม่ควรสงสัยละจะไปสงสัยอะไร ตายแล้วศูนย์มันศูนย์ที่ไหนถ้าศูนย์สัตว์ นั่งเต็มศาลาอยู่เวลานี้สถานีนี้มีคนมากน้อยเพียงไร ถ้าตายแล้วศูนย์มันเอาอะไรมาเกิด มันเอาของมีอยู่นั่นแหละมาเกิดของไม่มีเอามาเกิดไม่ได้ นี่สัตว์โลกทั้งหลายตายแล้วไม่สูญเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเปรตเป็นผีเป็นสัตว์นรกอเวจีเป็นเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมเปลี่ยนไปได้ เพราะใจเป็นของไม่ตายเพราะฉะนั้นเราจึงเปลี่ยนใจในทางที่ถูกที่ดีให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์จนกระทั่งถึงนิพพาน ด้วยการเปลี่ยนใจโดยการประกอบคุณงามความดีใส่ตัวของเรา <coughs> อย่าอยู่เฉยๆเกิดขึ้นมาแล้วก็มีแต่หาอยู่หากินเพลิดเพลินรื่นเริงไปกับกิเลสตัณหาไม่รู้วันเกิดวันตายของตัวเองเวลาตายแล้วจึงไปเคาะโลงโป๊กโป๊กเนี่ย รับศีลนะพ่อนะ รับศีลนะแม่นะรับอะไรคนตายแล้ว ตั้งแต่เวลาพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวจับลูกยัดใส่มือแล้วจับหลานยัดใส่มือให้พ่อกับแม่ เป็นเป็นค่อยเป็นข้านะ เป็นเป็นข้าลูกข้าหลานอยู่อย่างนั้นตลอดแล้วลูกก็หนีไปที่ไหนก็ไปอาจับพวกหลานหลานเหลนเหลนยัดใส่มือพวกตาพวกยายแล้วเจ้าของก็ไปสบายสบายบอกเวลาตายแล้วถึงไปบอกว่า เคาะโลงโป๊กโป๊ก รับศีลนะพ่อนะรับยังไงตั้งตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่เอาแต่ลูกแต่หลานไปยัดใส่มือเวลาตายแล้วจึงเอาศีลไปยัดให้มันจะยัดได้ยังไงคนตายแล้วรับศีลไม่ได้นั่น ต้องรับได้ตั้งแต่เวลามีชีวิตอยู่นี่นะอย่าจับเอาตั้งแต่มือลูกมือหลานเข้ามาเต็มไม้เต็มมือเต็มอกให้เอาศีลเอาธรรมเข้ามาสู่ใจของตนบ้างนะ ตายแล้วจะได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ขอให้ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญวันนี้ได้บำเพ็ญกองการกุศลผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ได้สร้างผ้าป่ามหากุศลเพื่อชาติของตนของตนทุกคน นี่ก็ได้ไผ่พี่น้องทั้งหลายดำเนินเพื่อการช่วยชาติมานี้เป็นเวลานานหนุนสมบัติเข้าสู่คลังหลวงของเราได้เป็นจำนวนไม่น้อยตั้งแต่พาพี่น้องทั้งหลายได้ บำเพ็ญกองการกุศลหนุนสมบัติเข้าสู่คลังหลวงของเราว่าทองคำก็ได้ตั้งหมื่นกว่ากิโลหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยกว่ากิโลแล้วล่ะทองคำดอลลาร์ก็ได้เข้าเยอะสิ่งอื่นๆก็เข้าได้เข้าเยอะศีลธรรมก็ได้เข้าสู่ใจของพี่น้องทั้งหลายนับตั้งแต่วัน ได้ประกาศนำพี่น้องสลายออกช่วยชาติบ้านเมืองเราได้อุตส่าห์พยายามช่วยทุกวิถีทางนั่นแหละที่จะเป็นไปได้ขนาดไหนสอนหมดทั่วประเทศไทยเรียกว่าสอนมากที่สุดและสอนโลกเวลานี้ก็เพื่ออยากให้โลกเป็นคนดีมีความเป็นอยู่ปูวายสงบร่มเย็นนี่นะให้ท่านทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติตื่นนอนขึ้นมาให้ไหว้พระซะก่อนก่อนจะไปไหนมาไหนเวลาจะหลับนอนก็ขอให้ไหว้พระซะก่อนแล้วค่อยหลับค่อยนอนหรือระลึกพุทโธพุทโธติดใจจนกระทั่งหลับกับพุทโธเป็นมงคลอันสูงสุดแก่ท่านทั้งหลายที่มีธรรมในใจในขณะที่หลับไปจำให้ดีนะนี่นะ หลวงตานี่แก่ลงทุกวันพูดไปพูดไปเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะ พอเทศไป ธาตุขันธ์อ่อนลงอ่อนลงมันจะไปไม่รอดแล้วล่ะพูดไปพูดไปแล้วหมดธรรมะก็หมดนี่ก็ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติความดีงามเข้าสู่ตัววันนี้ท่านทั้งหลายได้ทอดผ้าป่าเพื่อชาติของตนก็นับว่าเป็นการอุ้มชาติบ้านเมืองของเราขึ้นโดยวิธีอันเป็นมงคลใหญ่หลวงอันหนึ่งเหมือนกันนี่ก็ได้ทำมาหลายปีหลายเดือนแล้วชาติไทยของเราก็ค่อยหนุนขึ้นเป็นลำดับลำดาเช่นทองคำก็ได้เข้าคลังหลวงเป็นหลายหมื่นกิโลแล้วนะอืม ดอนทองคำดอลลาร์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพลอยได้จากการช่วยชาติคราวนี้พลอยไหลเข้ามาไหลเข้ามา สู่ชาติไทยของเราจะมีความแน่นหนามาก มั่นคงมากขึ้นมากขึ้น เราอยู่ในบ้านในเรือนก็ให้สร้างอยู่สร้างกินด้วยความรู้จักประหยัดมัธยัสถ์อย่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมการอยู่การกินการใช้การสอยอย่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมลืมเนื้อลืมตัวไม่ดี ให้ใช้ให้อยู่ให้กินพอประมาณกับครอบครัวของเรา อย่าให้เตลิดเปิดเปิงมันเสียเรานั่นแหละเสียผู้เสียคนคนก็คือเราให้พยายามรักษาเราให้ดีมีความประหยัดมัธยัสถ์ทุกอย่างอย่าฟุ้งเฟ้ออะไรคว้าเขาหมดอะไรคว้าหมดใช้ไม่ได้นะเป็นนิสัยไม่ดีต่อลูกต่อหลานยึดกันไปก็เป็นนิสัยฟุ้งเฟ้อเห่อไม่รู้จักประมาณจะเสียคนก็คือเสียชาติไทยของเรานั่นแหละนี่พากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติศีลธรรม แล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งอย่าลืมพุทโธนะเวลาจะหลับจะนอนให้มีพุทโธติดใจติดใจด้วยกันทุกคนวันนี้จะสอนย่อๆสอนมากไม่ได้เหนื่อยมากแล้วให้สอนพุทโธเข้าสู่ใจ เรามานี่เราไม่มีพุทโธนะ รถคันใดมารถนั้นเต็มคันมีตั้งแต่คนแต่ไม่มีพุทโธติดรถมาเลยนะ ทีนี้เวลามาฟังอรรถฟังธรรมแล้วเนี่ยให้ได้ <coughs> พุทโธติดใจไปแล้วรถขึ้นรถคันไหนก็พุทโธเต็มคันรถเต็มคันรถกลับไปบ้านไปเรือนเวลามามารถเปล่าๆมีแต่คนเต็มรถไม่มีพุทโธเวลาขากลับไปนี่ให้ได้พุทโธเต็มหัวใจคนขึ้นรถคันไหนรถเต็ม คนพุทโธก็เต็มรถไปอย่างนี้นะ วันนี้บรรจุรถบรรจุพุทโธเข้าในรถนะ ไปไปขึ้นรถคันไหนไปให้มีพุทโธติดรถติดรถรถคันนั้นจะเต็มด้วยพุทโธเต็มด้วยพุทโธไปเลยกันไม่ว่าคันไหนนี่เราจะเจริญรุ่งเรืองพุทโธเต็มในรถออกจากหัวใจเราผู้เป็นลูกชาวพุทธเป็นเจ้าของของรถ แล้วขึ้นรถไปเป็นมงคลแก่พี่น้องชาวไทยทั้งหลายให้พากันจดจำเอานะ หลวงตานี่เทศไป นานๆก็รู้สึกลำบากลำบนไม่เหมือนแต่ก่อนเลยแหละเทศสองสามคำก็เหนื่อยนี่ก็เหนื่อยแล้วนี่นะไม่ถึงไหนแล้วไหนให้พากันตั้งตกตั้งใจอย่าละอย่าปล่อยอย่าวางนะการศีลการธรรมนะอย่าปล่อยอย่าวางการอยู่การกินให้ได้กินด้วยให้ได้ทานด้วย ส่วนนี้ได้มาเพื่อปากเพื่อท้องส่วนนี้ได้มาเพื่อบุญเพื่อกุศลเป็นอาหารของใจคือเราไปแบ่งไปทำทาน ได้ได้มาแล้วอย่ากิน อย่างเดียวมีแต่ท้องแต่ปากเต็มแต่ ใจไม่ได้อัดได้ทำให้บุญกุศลจากการทำบุญให้ทานของตนของตนเลยใช้ไม่ได้นะ ต้องให้ได้กินให้ได้ทาน ได้มาก็แบ่งกินแล้วก็แบ่งทานแบ่งให้ธาตุให้ขันธ์แล้วก็แบ่งให้จิตใจเวลาตายไปแล้วธาตุขันธ์เน่าเฟะใครจะเผาจะฝังก็แล้วแต่มันก็เน่าของมันไปเองส่วนจิตใจขอให้ได้บุญได้กุศลเป็น มหามงคลอุ้มชูจิตใจให้ไป สู่สวรรค์พรหมโลกตลอดนิพพานด้วยอำนาจแห่งบุญขอให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้อย่างนี้ด้วยทั่วหน้ากันนะให้ให้เอาพุทโธธัมโมสังโฆให้เอาการให้ทานรักษาศีลนี่เข้าสู่ใจหนุนจิตใจของเราให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ทั่วหน้ากันนะวันนี้ก็พูดเพียงเท่านี้แหละพูดมากกว่านี้ไม่ไหวหลวงตาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วท่านทั้งหลายที่มาบำเพ็ญของการกุศลวันนี้ก็เรียกว่ามาตักตวงเอาบุญเอากุศลเต็มหัวใจแล้วก็เต็มรถกลับไปบ้านขอให้เป็น ความเป็นสิริมงคลมีความสุขทั่วหน้ากันนะการแสดงธรรมวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่ธาตุแก่ขันธ์ และอรรถและธรรมที่จะแสดงแก่ท่านทั้งหลายก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายทั่วกันเทอญ โอ้ เหนื่อย